Sim ไม่รู้ดิยุคไหนแล้ว ไปเร่งเลย รออย่างเดียว เหลือสองร้อยแล้วเปลี่ยนยุค สักสิบนาทีก่อน ค่อยๆไปแล้วกัน สักปีแปดสิบอะสองร้อยแปดสิบ เราค่อยเปลี่ยน ต้องรอก่อน ดูสิอ่า อาณาจักรใหม่ พระราชาไม่มีเหรอ ยังไม่แต่งตั้งสินะ โอ้ คอนเทนต์เยอะ อือสองเมืองเหรอ โอ้ย ท้องอืด ปีเจ็ดหนึ่งแล้ว อืม อืม โอเค ซูมใกล้ๆเลย โดนไล่ต้อนเหรอ หรือไง ซูบอกดีกว่า <coughs> เอ้าสีส้มยึดคืนอีก ยึดไม่ได้ดิ ยึดได้เปล่า ยึดยากนะ ไอ้สีนี่คนมันเยอะ อือฮึ เจ็ดสาม อันนี้ก็เพิ่งสรรเสริญจบแล้ว พูดถึงแป๊บเดียวจบแล้วอันนี้ <coughs> เศร้าเลย เจ็ดสี่ อีกสี่ปี เดี๋ยวเราเราเพิ่มรังผึ้งดีกว่า เพิ่มทรัพยากรหน่อย ต้นไม้มีน้อยมากเลย ไม่ใช่ว่าตายเพราะรังผึ้งนะ ข้างบนด้วย โอเค ซูมเข้า รู้สึกว่ามีปีศาจนะก่อนนี้ นี่ไง ช็อกโก มาเร็ว มาเร็ว ต่อสะพานให้แล้ว น่า มาแล้ว ส่องเลย ตายยังเครียด ซูมออกก่อน อืม สีส้มก็เริ่มแล้ว เดือนปีเจ็ดหกแล้ว อีกสองปี <coughs> สงครามเพียบเลย ปีสุดท้าย เดี๋ยวสักสองร้อย เอาสักแปดห้าดีกว่าไหม <coughs> ใน พี ซี อะม็อบมันเยอะไง แต่ไม่รู้ว่า ไอ้มือถือมันพัฒนาถึงไหนแล้ว อยากโหลดม็อดมาเล่นอยู่ แต่มันไวกว่านี้มันแค่คูณห้าเอง มือถือ พี ซี น่าจะ น่าจะมีไวกว่านี้มั้ง โดนยึดรัวๆเลย สีเทาก็เก่งนะ สีส้มก็จุดสงครามแล้ว พอใจแค่นี้ เอาสักเหลือสองร้อยก่อนยุคถักไปแล้วกัน ไม่น่านานหรอก รอดิผู้ทรยศมา มือ เอ้ย โหค้างเลย มือเก่าไหม อืม มือเก่าด้วย อายุยืน การทูต ไฟคลอก ผ่านมาเยอะ เจ็บมาเยอะ ใช้ได้ ใช้ได้ ขออีกสามปีอ่ะ สักปีแปดสองแล้วกัน อันนี้ก็ไม่หยุดยังไม่หยุดสงครามกันเลยฮะ อืม อ่า โหบุกกำลังเต็มที่เลย สีฟ้าอมเขียวสีฟ้าเขียวเนี่ย สำหรับพระราชาเก่งนะเนี่ย อุ้ยเหล็ก ก็สุดยอด ก็โอเค ต้านต้านยาก อืม จบแล้วมั้งสีเนี่ยไม่ไหวแล้วโดนบุกหนัก สีเขียวกำลังนำทัพลงมา พระราชาก็ตายอีก รอดยาก บอกเลยว่ารอดยากตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ จบเลย มา เตรียมเป็นยุค ยุคจันทรา มาดูความสวยมันดีกว่า รู้สึกว่าสวยมั้ง ที่เกาะ ดูดิ เหมือนหิ่งห้อยเลย ถ้าไม่ที่ออกอะนะ มันขึ้นเหมือนเดิม อืม สีเขียวนี่ถึกทนนะเนี่ยตรงกลางเนี่ย เงี้ยว เงี้ยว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  อืม เงียบเลยยุคกับจันทราทันทีปุ๊บเงียบปั๊บเลย จับมือกันแล้วแน่ๆแหละ ดูดิ โคตรเงียบเลย พันธมิตรก็เยอะนะ เอ้ยพันธมิตรทุก ทุกประเทศหรือเปล่าเนี่ย มีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเอ้ามีแค่เจ็ดนี่ เออเจ็ดพอดี พันธมิตรทั้งหมดเลย อ้าวประกาศสงครามแล้ว อุตสาห์พันธมิตรกันจบแล้ว โหหายไปครึ่งหนึ่งเลยพันธมิตร มีแต่คนอยากได้เมืองเขียว เมืองเดียวๆ ดูไปดูมาก็เหมือนไฟนอลสิบหกนะ เมืองพระเอกอะ แรกๆเลย อืม อ่ามีคนทรยศทรยศหักหลังแล้ว นี่ไงเมืองสีขาว ดูพระราชา ว่องไว นักสำรวจคุณลักษณะและยอดเยี่ยมสี่สิบอย่าง โอเค โอ้โหสีขาวรถอย่างไว โดนลุมมาดิดูตรงนี้ดิ โอ้หายเลย อะไรสงครามอ๋อยุติแล้วอาณาจักรล่มสลายแล้ว ไม่ล่มได้ไง มีอาณาจักรเดียวอ่ะ เขาก็หมั่นไส้ดิ อืม ตรงไหนเยอะมั่งเนี่ย ขอปล่อยภัยพิบัติสักหน่อยแล้วกัน ไม่เยอะหรอก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ดูดิจะมีตายกี่คน อืม พุ่งพรวดเลยฮะ พุ่งพรวดเลย สีขาวกำลังจะแตกพ่าย ใช่ไม่ไหวหรอกโดนลุมขนาดนี้ ไงราชา มีรองเท้ากระดับ ห่วยๆ ไปดูเทคโนโลยีดีกว่า เทคโนโลยีสีนี้ ถึงไหนละ อ่าใกล้แล้วใกล้แล้ว บุกกันละนาวเลย โดนหมดละทานทีเดียวอ่ะ อ่ะ สีม่วงมา ดูราชาหน่อยยังยังไม่แต่งตั้ง ราชาสีสวสวรรคตแล้วไป แค่นี้ดีกว่า บันทึก เจอกัน part หน้าเลย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ จะปลดล็อกให้มันครบอ่ะ นั่นแหละถึงจะจบซีรีส์นี้ บาย